สวัสดีน้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ ก็ วิดีโอนี้นะคะเป็น EP แรกสำหรับกลุ่มใหม่ที่อาจารย์ตั้งขึ้นนะคะ ก็เป็นกลุ่มสำหรับน้องๆม.ต้นม.1 ถึงม.3 รวมถึงน้องๆมัธยมต้นที่เตรียมพร้อมที่จะ สอบนะคะเข้าโรงเรียนหรือว่าเข้าโครงการจาก ที่ที่เน้นทางด้านวิทยาศาสตร์ โดยรูปแบบการสอนของอาจารย์นะคะ ก็จะเน้นเอาโจทย์มาให้น้องๆเห็นภาพก่อนว่าพอลงสนามจริงแล้วเนี่ยลักษณะข้อสอบหรือว่าลักษณะ การต่อสู้ที่น้องๆต้องลงสนามเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหนนะคะแล้วก็อาจารย์ก็จะชวนน้องๆคิดค่อยๆสอนวิธีคิด รวมถึงพอจบวิธีคิดของข้อนั้นอาจารย์ก็จะตบท้ายด้วยทฤษฎีเพื่อให้น้องๆเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในอนาคตนะคะต่อให้มีข้อสอบที่ใช้ทฤษฎีนี้แต่พลิกแพลงไปน้องๆก็ยังจะได้ทฤษฎีนี้อยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้ทั้งแนวข้อสอบและทฤษฎีไปควบคู่กันเลย อันนี้ก็จะเป็นแนวการสอนของวิดีโอที่ ในกลุ่มนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีเสริมทฤษฎีหรือว่าการทดลองอะไรอย่างเงี้ยถ้าอาจารย์สามารถ จัดเตรียมบทการเรียนนั้นได้เนาะอ่ะมาแนะนำกันเรียบร้อยละมาเจอกัน เนื้อหาใน EP แรกกันเลยนะเดี๋ยวเรามาดูข้อแรกที่อาจารย์เตรียมไว้ให้น้องๆสำหรับวันนี้เลยละกันนะคะสำหรับวันนี้ข้อแรกนะคะที่อาจารย์เตรียมมาเป็นข้อสอบของ แบบนึงนะคะ เป็นข้อสอบนะคะของสไตล์เตรียมอุดมเนาะก็จะ apply นิดๆนะคะมีหลักการเข้ามาเกี่ยวหน่อยๆนะคะเอามาอ่านข้อสอบกันมาอ่านโจทย์กันเลยปัจจุบันนะคะเขาบอกว่าเทคโนโลยีชีวภาพมีบทบาทต่อสังคมและในชีวิตประจำวันมากๆขีดเส้นใต้เทคโนโลยีชีวภาพนั้นลูกเทคโนโลยีชีวภาพบางทีเขาไม่ใช้ภาษาไทยเขาจะใช้คำว่าอะไร biotechnology นะคะจะใช้คำว่า biotechnology นะคะ เขายกตัวอย่างเช่นเทคนิค DNA fingerprint นะคะจากเซลล์เพื่อเอามาตรวจสอบ DNA fingerprint ใช้ทำอะไรได้บ้างอาจจะตรวจสอบความสัมพันธ์ของบุคคลภายในครอบครัวการพิสูจน์ว่าอันนี้เป็นแม่ใครอันนี้เป็นพ่อใครหรือว่าการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ถามตามหาคนร้ายอย่างนี้ก็ได้ใช้ DNA fingerprint ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ทาง เขาเรียกว่าอะไร intellectual property เนาะหรือว่าทางความลับทางการค้าเขาก็จะอาจจะเอาเทคนิคนี้มาใช้ในการพิสูจน์สายพันธุ์หรือว่าชนิดของกลุ่มจุลินทรีย์เช่น lactic acid bacteria อย่างเงี้ยก็ได้ในผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตตามที่โจทย์เขาบอกเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าจากภาพเซลล์ที่กำหนดเนาะขวามืออยู่ตรงนี้นะคะภาพเซลล์ที่กำหนดเขาถามว่าเด็กๆคิดว่า DNA fingerprint เนี่ยนะคะเอามาตรวจสอบอะไร ตรวจสอบอะไรเป็นคำถามแรกก่อนนะ วงก่อน และควรนำ DNA มาจากบริเวณใดของเซลล์นะคะ DNA มาจากบริเวณใด อันนี้เป็นคำถามที่2นะคะ มี2คำถาม คราวนี้การที่จะทำเด็กๆจะทำข้อนี้ได้ การดูภาพอย่างง่ายแบบนี้ อันนี้วาดแบบว่าเด็กเด็กน้อยวาดเนาะ แต่ ในภาพที่อาจารย์วงกลมเนี่ย มีคำตอบว่าบอกว่าสิ่งนี้คือเซลล์อะไรนะคะ มีอัตลักษณ์ของลักษณะเซลล์อยู่นะคะ เขาถามส่วนที่1เขามีส่วนที่1 ส่วนที่2 ส่วนที่3ให้ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะทำข้อนี้ได้เด็กๆต้องรู้ทฤษฎีเรื่องอะไรบ้าง ต้องรู้จักคำว่าทฤษฎีเรื่องโครงสร้าง ของเซลล์ นะคะ โครงสร้างโดยทั่วไปของเซลล์หนูต้องรู้จัก 2 หนูต้องแยกแยะออกว่าเซลล์ไหนที่เรียกว่าโปรคาริโอต หรือเซลล์ไหนที่เรียกว่ายูคาริโอต สองสิ่งนี้เนาะหนูต้องรู้จักนะคะ จึงจะตอบคำถามข้อนี้ได้ ทำไมต้องรู้จักสองสิ่งนี้ เหตุผลเพราะ เซลล์ที่เขาบอกว่าเป็นเซลล์มนุษย์นะคะ ใน choice ตรงนี้เนาะที่ไฮไลท์สีชมพูไว้ อันนี้เป็นเซลล์ยูคาริโอตนะคะ ในขณะที่อาจารย์ไฮไลท์สีเหลือง lactic acid bacteria ตรงนี้เป็นโปรคาริโอตนะคะ ตัว multiple choice ที่เขาออกแบบมานะคะ ก็ ออกแบบให้น้องๆต้องใช้ความรู้ทั้งเรื่องโครงสร้างเซลล์และการแยกแยะประเภทของเซลล์ให้ได้ด้วยนะคะ คราวนี้ มาดูจากภาพนะคะ น้องๆว่าเป็นโครงสร้างของเซลล์อะไรเอ่ย ส่วนที่1นะคะ ส่วนที่1ตรงเนี้ย หมายเลข1ตรงนี้นะ เด็กๆว่าเป็นอะไร โครงสร้างส่วนอะไร เยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์จะมีคุณสมบัติก็คือเป็นตัวบ่งบอกขอบเขตปริมาณ หรือว่าเขาเรียกว่า อาณาจักรว่าเนี่ยเป็นอาณาจักรของเซลล์นะ เป็นอาณาจักรของเซลล์ที่1 อาณาจักรของเซลล์ที่2นะ ตัวไซโตพลาซึมหรือว่าของเหลวภายในเซลล์ที่1จะไม่กระเด็นไปโดนตัวที่2ก็เพราะเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยแหละที่เป็นตัวแบ่งเอาไว้นะคะ นี่คือเยื่อหุ้มเซลล์2นะคะ2ตรงนี้เนาะ ตรงนี้หมายเลข2ตรงนี้เป็นอะไร ตัวนี้คือไซโตพลาซึม ไซโตพลาซึมหรือของเหลวภายในเซลล์นะคะ ซึ่งของเหลวภายในเซลล์เนี่ยก็จะมีองค์ประกอบที่ ล่องลอยอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ ส่วนที่3เด็กๆว่าคืออะไร มันคือนิวเคลียสค่ะ ถูกไหมอยู่ตรงกลาง เป็น วงค่อนข้างกลมนะคะ รูปร่างค่อนข้างกลมอยู่ตรงกลางอัดแน่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนิวเคลียส เพราะฉะนั้นคำถามก็คือสิ่งนี้คือองค์ประกอบ3สิ่งนี้ บอกเราว่า3อย่างนี้มันคือเซลล์มนุษย์ เซลล์มนุษย์ หรือเซลล์ lactic acid bacteria อาจารย์ขอย่อว่า LAB นะคะ lactic acid bacteria มันคืออะไรกันแน่ คราวนี้ความต่างระหว่างเซลล์มนุษย์กับ lactic acid bacteria ต่างกันตรงไหน ต่างกันเยอะเลยค่ะ ตรงที่เซลล์มนุษย์เนี่ยนะคะ เป็นเซลล์ที่เรียกว่า eukaryotic cell อาจารย์ขอย่อด้วย EU นะ eukaryotic cell ในขณะที่ lactic acid bacteria เป็น prokaryotic cell นะคะ เพราะฉะนั้น eukaryotic cell เนี่ยจะมีโครงสร้างที่มี organelles หรือว่าโครงสร้างภายในเซลล์ที่มีเยื่อหุ้ม รวมถึงนิวเคลียสด้วย ในขณะที่ prokaryotic cell นะคะ จะไม่มี organelle หรือว่าโครงสร้างที่มีเยื่อหุ้ม เพราะฉะนั้น DNA ของเขาก็จะล่องลอยล่องลอยไปมานะคะ จากข้อมูลที่อาจารย์ให้ตรงนี้ น้องๆว่าต้องตัดตัวเลือกไหน 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นจากข้อมูลตรงนี้นะคะ ที่เราควรตัดคือ 3 กับ 4 ตัดทิ้งเลย เพราะเห็นชัดเลยว่าหมายเลข 3 นะคะ เป็นลักษณะโครงสร้างที่อัดแน่น อัดแน่น เป็นทรงกลมอัดแน่น ดังนั้นตรงนี้ไม่ใช่ลักษณะโครงสร้างของ DNA ที่ล่องลอย ไม่ใช่ละนะคะ เลยตัด choice 3 choice 4 lactic acid bacteria ที่เป็น prokaryotic cell ไป คำถามต่อไปค่ะ DNA มาจากหมายเลขใดดี ระหว่าง 2 และ 3 กับ 3 อย่างเดียว 2 คืออะไรนะ 2 คือไซโตพลาซึม 3 คืออะไรนะ 3 คือนิวเคลียส คำถามคือ DNA อยู่ที่ไหนคะ ใน eukaryotic cell DNA มีร่องรอยอยู่ในไซโตพลาซึมไหมลูก ถ้าเซลล์ปกติไม่มีนะคะ ถ้าเซลล์ปกติ DNA จะพบในนิวเคลียสนะคะ ยกเว้นเซลล์นั้นมีความผิดปกติหรือเกิดสัญญาณอะไรบางอย่างที่พบโครงสร้างของ DNA มาล่องลอยอยู่ในไซโตพลาซึม นะคะ อันนั้นก็จะเป็นกรณีพิเศษ เป็นกรณีกรณีไป แต่ถ้าในเคสปกติ ข้อนี้ก็ควรจะพบ DNA อยู่ในโครงสร้างหมายเลข 3 ก็คือนิวเคลียสเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ควรจะตอบ choice 2 นั่นเองก็คือสิ่งนี้เป็นเซลล์มนุษย์ เอาไว้ตรวจสอบความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัว และถ้าหนูจะนำ DNA มาหนูต้องนำมาจากตัวเลือกที่3 ออร์แกเนลที่หมายเลข 3 นะคะ นั่นเอง ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อสอบกึ่งประยุกต์นิดนึงนะคะ แต่อ้างอิงถึงทฤษฎีเรื่องโครงสร้างเซลล์อยู่นะคะ ไม่ทิ้งทฤษฎีไป คราวนี้ มาดูทฤษฎีกันจริงๆจังๆบ้างเนาะที่อาจารย์จะแนะนำให้เด็กๆรู้จักนะคะ ก่อนอื่นเลยมาดูทฤษฎีเรื่อง DNA fingerprint ก่อนนะคะ อาจารย์ขอลบหน้าอาจารย์นิดนึงเนาะ อันนี้อาจารย์เห็นว่า เอกสารที่เผยแพร่ของทางมหิดลเป็นเอกสารที่ค่อนข้างดีและเหมาะกับ โจทย์ข้อนี้มาก อาจารย์ก็เลยไปเอามา จากเอกสารที่เขาเผยแพร่อยู่แล้วนะคะ ก็ DNA fingerprint นะคะ อาจารย์ชอบตรงที่ว่าเขาเปรียบเทียบกับ สิ่งที่เป็นใกล้ใกล้กับชีวิตประจำวันของเราที่เรารู้จักกันดี fingerprint ก็คือลายนิ้วมือเนาะ มันคือการหาลายนิ้วมือของ DNA หรือว่าหาอัตลักษณ์ของ DNA เลยนะคะ อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะ อันนี้เขาเป็น2เคสตรงนี้นะ เคสที่1นะคะ เป็นเคสที่ใช้หาในกรณีที่ต้องการหาความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัวนะคะ เคสที่2เป็นกรณีที่พิสูจน์ตัวผู้กระทำความผิดนะคะ ก็คือไปดูที่ crime scene หรือว่าบริเวณที่เกิดเหตุอาชญากรรม แล้วก็หาตัวผู้กระทำความผิดสกัดเอา DNA จากเซลล์ของผู้ต้องสงสัยมาเทียบกับเซลล์ที่ตกอยู่ที่พื้นที่อาชญากรรม มาดูกรณีแรกกันก่อนเนาะ พิสูจน์ความเป็นพ่อแม่ลูกสามารถพิสูจน์ได้นะคะ อย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างเลนแรก อันนี้เป็นเลนที่เอาไว้ ดำๆที่หนูๆเห็นเนี่ย คือ DNA นะลูก มันคือ DNA มันคือแถบ DNA นะคะ ซึ่งแถบ DNA เนี่ยจะมีลักษณะคือถ้าเขามีขนาดใหญ่เขาจะอยู่ด้านบน ขนาดเล็กเขาจะวิ่งลงมาอยู่ด้านล่างนะคะ ขนาดใหญ่เหมือนคนตัวอ้วนเนาะ ก็จะอุ้ยอ้ายนิดนึงก็จะอยู่ด้านบนนะคะ ถ้าขนาดเล็กก็จะปรับเร็วนิดนึง สามารถวิ่งลงมาด้านล่างได้ ไอ้การวิเคราะห์แบบนี้นะคะ มันคือการปล่อยให้ DNA เคลื่อนที่จากบนมาล่างแบบนี้นะคะ บนมาล่าง ดังนั้นแถบ DNA ใหญ่ๆก็จะอยู่ด้านบน คราวนี้เราจะวิเคราะห์แถบ DNA ได้ยังไง เราก็ต้องมีตัวเปรียบเทียบก่อน อย่างเช่น DNA ของคุณแม่อย่างเงี้ยนะคะ เป็นตัวเปรียบเทียบ เสร็จแล้วจะพิสูจน์ ว่า เนี่ยเขาเป็นลูกกันหรือไม่อะไรยังไง เราก็จะพิสูจน์ได้จากว่าแถบ DNA ของคุณแม่เนี่ยมีอยู่2แถบนี้ใช่ไหมลูกที่อาจารย์วง A กับ D ตรงนี้เนาะ ก็ต้องดูว่าคุณลูกตรงเนี้ยนะคะ มีแถบ DNA ตรงกับคุณแม่ไหม ถ้ามีแปลว่าใช่ เป็นแม่ลูกกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งตรงนี้แล้วกันเนาะ คุณแม่อยู่ตรงนี้เนาะ คุณแม่อยู่นี้ แถบ DNA ของคุณแม่ขึ้นอยู่ตรงหมายเลขตัว G ตรงนี้ใช่ไหมคะ คุณลูกเป็นไงคะ ก็มีแถบขึ้น G ใช่ไหม แสดงว่าลูกคนนี้ก็เป็นลูกของคุณแม่ท่านนี้อีกเช่นกันนะคะ ในขณะที่ผู้ที่อาจจะ กล่าวอ้างหรือว่าผู้ที่มีประเด็นที่ขอให้มีการตรวจสอบเนี่ย ก็อาจจะไม่มีแถบ DNA ตรงนี้ขาดหายไป ก็เลยไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยแสดงความเป็นแม่ลูกกันได้นะคะอีกสักอันหนึ่งแล้วกัน เคสนี้นะ คุณแม่ เคสที่3 คุณแม่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีแถบขึ้น J แล้วก็ I อยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ คนนี้คุณลูกก็จะเหมือนคุณแม่ด้วยความที่คุณลูกมีแถบ I ขึ้นเหมือนคุณแม่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละค่ะใช้พิสูจน์ความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกนะคะ หรือว่าใช้พิสูจน์ ความสัมพันธ์เชิงพันธุกรรมนะคะที่มีมาแต่กำเนิดซึ่งกันและกันได้นะคะรวมถึง หลักการนี้นะเอามาใช้ในการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์หรือ forensic science ได้ด้วยนะคะ โดยที่จะมี crime scene เนาะ crime scene sample หรือว่าตัว DNA sample ตัวอย่าง DNA ที่มาจาก เขาเรียกพื้นที่ที่เกิดเหตุอาชญากรรมนะคะเราก็จะมีผู้ต้องสงสัยเนาะ1 2 3 ผู้ต้องสงสัย 3 คน น้องๆสังเกตนะว่าที่ crime scene เนาะเขาก็จะมีแถบ DNA เต็มไปหมดเลยเป็น band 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 นะคะสิ่งหรือว่าเป็นแถบแถบแถบขึ้นมาเนาะสิ่งที่เราต้องการหาคือผู้ต้องสงสัยที่มีแถบ DNA ใกล้เคียงหรือเหมือนกับที่บริเวณ crime scene มากที่สุดนะคะถ้าในกรณีนี้ก็คือมี 3 คน หมายเลข 1 หมายเลข 2 หมายเลข 3 อย่างนี้ใช่ไหมลูก น้องๆว่า suspect หรือว่าผู้ต้องสงสัยหมายเลขอะไรที่น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยในกรณีนี้ แน่นอนก็ต้องเป็น suspect หมายเลข 2 เนาะใช่ไหมคะ เพราะอะไร suspect หมายเลข 2 เนี่ยมี band DNA ที่ตรงกับที่อยู่ที่ crime scene 1 ละ 2 ละเอาชัดๆเลยนะ band band จางๆอื่นๆ ต้องซ้ำกันอยู่แล้วแหละนะ อันนี้ก็ชัดเนาะใช่ไหมรวมถึงก้อนนี้กลุ่มก้อนนี้ก็ชัดไหมชัดชัดหมดเลย ดังนั้นจึงบอกได้ว่า ผู้ต้องสงสัยรายที่2นะคะเป็นผู้อะไร ผู้ต้องหานั่นเองนะคะเป็นผู้ก่อเหตุนะคะอันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันหรือว่าการประยุกต์ใช้การนำ DNA fingerprint มาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อพิสูจน์นะคะอัตลักษณ์หรือพิสูจน์หลักฐานนั่นเองนะคะคราวนี้ DNA fingerprint ทำยังไง อันนี้อ่านผลไปแล้วเนาะอาจารย์สอนวิธีอ่านผล คราวนี้การเตรียม DNA fingerprint ทำอย่างไรมาดูกันเลยค่ะก็ปกตินะคะเราก็ถ้าสมมุติว่าจะเป็นเคสพ่อแม่ลูกเนาะก็การขอตัวอย่างเลือดก็คงไม่ได้ยากเย็นนักนะคะก็จะเป็นการเจาะเลือด อย่างเงี้ยค่ะเอาตัวอย่างเลือดมา ส่วนที่เขาจะเอามาคือส่วนที่เรียกว่า white blood cell นะคะก็จะอยู่เอาตรงนี้มา white blood cell เนาะเหตุผลที่เอา white blood cell มาเพราะอะไร เพราะว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงถึงแม้ว่าจะมีปริมาณมากก็ตามนะเด็กๆ แต่เซลล์เม็ดเลือดแดงถ้าเป็น mature red blood cell หรือว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงที่เจริญเต็มที่นะคะเป็น เซลล์เม็ดเลือดแดงที่อยู่ในร่างกายเราเป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเขาจะเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดงที่ไม่มีนิวเคลียสแล้ว ดังนั้นเมื่อไม่มีนิวเคลียสจึงไม่มี DNA นะคะเราก็เลยควรจะเก็บส่วนที่เป็น white blood cell มานะคะพอเสร็จแล้วเก็บส่วน white blood cell มาปั๊บเอามาทำอะไรต่อนะคะเอามาทำให้เซลล์แตก ทำให้เซลล์แตก นะคะทำให้เซลล์แตกปั๊บนะคะตัว DNA จะล่องลอยตืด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  DNA จะล่องลอยนะคะเสร็จแล้วกำจัดโปรตีนค่ะกำจัด โปรตีน ที่อาจจะรบกวนการวิเคราะห์ออกไปนะคะเสร็จแล้วนะคะเขาจะมีตัวเยื่อนะคะที่เอาไว้จับกับ DNA นะคะเป็นขั้นตอนที่เรียกว่า DNA binding นะคะ พอจับกับ DNA เสร็จปั๊บจะทำการล้าง DNA นะคะให้สะอาดเตรียมพร้อมสำหรับการวิเคราะห์ เสร็จแล้วก็จึงเก็บ DNA มาหลังที่ล้างให้สะอาดเรียบร้อยด้วยตัว buffer นั่นเองนะคะ คราวนี้จากตัว DNA ที่สะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเนาะเขาก็จะเอาไปทำการ ตัดด้วยเอนไซม์ที่เรียกว่า endonuclease นะคะหรือว่าเอนไซม์ที่ตัดจำเพาะ โครงสร้างของ DNA เพื่อที่อะไร เพื่อที่จะทำให้ DNA เนี่ยถูกย่อยกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ซึ่งแต่ละบุคคลนะคะจะมีจุดที่เจ้า endonuclease หรือเอนไซม์ตัวนี้ตัดไม่เหมือนกัน อาจารย์ก็จะมี pattern หรือรูปแบบที่ถูกตัดที่ต่างจากน้องๆ น้องๆ ก็อาจจะมีรูปแบบที่ต่างจากคนอื่นๆ พูดง่ายๆเลยทุกคนจะมีเอกลักษณ์เวลาเอา endonuclease เข้าไปตัด เพราะ DNA เราไม่ได้เหมือนกัน 100% นะคะ เพราะฉะนั้นพอเราได้ DNA ส่วนที่เรียกว่า DNA fragment มาแล้วนะคะ เราก็จะเอา DNA fragment เนี่ยนะคะใส่ลงไปใน agarose gel นะคะ ซึ่งเป็นเจล อันนี้ก็ออกข้อสอบอีกเช่นกันเราชอบออกมากเลย ซึ่งเป็นเจลที่เอาไว้ เดี๋ยว ไม่ชัดแฮะ เป็นเจลที่เอาไว้วิเคราะห์ DNA โดยเฉพาะ agarose gel ข้อสอบมักจะออกเจลที่ จะมีสลับหลอกสับขาหลอกน้องๆอยู่ 2 ชนิด คือ agarose gel นะคะกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ภาษาไทยเขา agarose gel ก็จะทำจาก agarose เนาะผสมใน buffer เขาก็เลยเรียกว่า agarose gel นะคะ อันนี้วิเคราะห์ DNA ส่วนเจลอีกประเภทหนึ่งเราจะเรียกว่า acrylamide gel นะคะ ภาษาไทยก็จะใช้คำว่า acrylamide เนี่ยแหละค่ะนะคะ ส่วนตัว acrylamide gel เนี่ยจะเอาไว้ใช้วิเคราะห์โปรตีนนะคะ สารชีวโมเลกุลจะคนละกลุ่มกันเนาะ แล้วก็ใช้ electrophoresis หรือว่าการใช้ กระแสไฟฟ้าเพื่อทำให้สารชีวโมเลกุลเกิดการวิ่ง ในโพลิเมอร์ของตัวเจลนะคะ เขาก็จะวิ่งมาปั๊บ เสร็จแล้วจะเกิดเป็นลักษณะแถบ DNA นะถูกวิ่งมา ซึ่งตามที่อาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อกี้เนาะเขาก็จะวิ่งตามขนาดของเขา ถ้าเขาตัวเล็กเขาถูกตัดจนเขาเหลือชิ้นเล็กๆนะคะ เขาก็จะวิ่งได้เร็วปูดเลย เขาก็จะวิ่งมา ได้ไกลนิดนึง ถ้าเขาถูกตัดแล้วนะคะ ไซส์เขายังใหญ่อยู่เนาะ สิ่งที่เราจะเห็นได้ก็คือจะเป็นลักษณะของ DNA ที่อยู่บนๆนะคะ DNA ที่อยู่บนๆ ก็จะเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างช้านิดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วจะมีการ transfer นะคะ หรือว่าการถ่ายลงใน membrane นะคะ membrane แบบนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ไปตรวจสอบด้วยเทคนิคต่างๆ ถ้าเป็น fluorescence ถ้าใช้ ตัวสารที่เป็นสารประกอบที่มีสามารถเรืองแสงฟลูออเรสเซนต์ได้ก็จะใช้เทคนิคฟลูออเรสเซนส์นะคะ ถ้าใช้เทคนิค radioactive ก็อาจจะต้องใช้ ในการตรวจสอบ radioactive นะคะ ตัว Beckman Coulter อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือว่าอาจจะใช้ X-ray photographic ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับเทคนิคที่ใช้นะคะ โอเค คราวนี้น้องๆจะทำข้อนี้ได้อย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังเนาะ เรารู้แอปพลิเคชันของตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ DNA fingerprint อย่างเดียวไม่พอ เราต้องรู้ด้วยว่าโครงสร้างนะคะของเซลล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรคาริโอต หรือยูคาริโอต นะคะ ต่างกันอย่างไร ในภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพโครงสร้างของนิวเคลียสนะคะ ที่อยู่ตรงกลางของยูคาริโอติกเซลล์นะ ที่ภายนอกเนี่ยถูกล้อมรอบไปด้วยไซโตพลาซึมเต็มไปหมดเลย เห็นไหมคะว่าลักษณะโครงสร้างนิวเคลียสเขาจะเป็นกลมๆ ทรงกลมๆ แล้วก็อัดแน่นๆอยู่ตรงกลาง ภายในจะถูกอัดแน่นไปด้วย DNA นะคะ แล้วก็ตรงกลางใจกลางเหมือนกลางไข่แดงเนี่ยนะ จะมีส่วนที่เรียกว่านิวคลีโอลัสอยู่ด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะสอดคล้องกับภาพในข้อสอบเมื่อตะกี้นี้ที่อาจารย์เอามาให้ดูเนาะ แต่ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับลักษณะโครงสร้างของโปรคาริโอติกเซลล์ สิ่งที่เราเจอนะคะ ก็จะเป็นDNA ที่ล่องลอย รวมตัวกันอยู่ แต่ก็ล่องลอยอยู่นะคะ ส่วนตรงนั้นเราจะเรียกว่า นิวคลีออยด์ นิวคลีออยด์นะคะ ซึ่งนิวคลีออยด์เนี่ยนะ จะไม่มีเยื่อหุ้ม ไม่มีเยื่อหุ้มนะ ไม่มีเยื่อหุ้ม ไม่มีเยื่อหุ้ม นะคะ ซึ่งการที่เขาไม่มีเยื่อหุ้มเนี่ย ก็จะทำให้โครงสร้างเขาเนี่ยไม่ได้ถูกอัดแน่นมากเหมือนนิวเคลียสนะคะ แต่ยังไงก็ตามเขาก็จะยังมีส่วนที่เป็นไซโตพลาซึมอยู่นะคะ สีส้มๆเนาะ แล้วก็ยังจะมีส่วนที่เป็น cytoplasmic membrane หรือว่า cell membrane อยู่นะคะ เป็นพื้นฐานปกติของเซลล์ทุกเซลล์ที่จะต้องมีนะจ๊ะ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นทั้งทฤษฎีการประยุกต์ใช้นะคะ แล้วก็แนวคิดรวมถึงแนวข้อสอบของ สำหรับน้องๆที่เป็นม.3 เตรียมตัวเข้าม.4 เนาะ หรือน้องๆคนไหนเก็บเนื้อหาจบแล้วเนาะ ก็คอยตามดูแนวข้อสอบจะได้เป็นการเพิ่มประสบการณ์ตัวเองได้ด้วยเนาะ และเดี๋ยวยังไง episode หน้า EP หน้านะคะ อาจารย์ก็จะได้เอาแนวข้อสอบมาเล่าให้น้องๆฟังรวมถึงทฤษฎีการประยุกต์ใช้อะไรอย่างเงี้ย น้องๆจะได้มีประสบการณ์เยอะๆ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ